ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องเครื่องรางของขลังนะครับ จากธรรมชาตินะครับ มื้อนี้ก็สิพามาชมนะครับ คตคูณนะครับ นี่นะครับ คตของต้นคูณ หรือทางอีสานเขาสิเรียกว่า เขาสิเอิ้นว่านะครับ แข้วคูณนะครับ มื้อนี้มาพ้ออยู่สองอันนะครับ เดี๋ยวงัดมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ แข้วคูณนะครับ เจออันใหญ่นะครับ นี่อันใหญ่ ตาคูณหรือแข้วคูณนี่ก็คือว่าความเชื่อนะครับ ค้าขายนะครับ เรื่องค้าขายติด เอาไว้ติดรถติดเรือก็บ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ความเชื่อนะครับ ตาคูณหรือแข้วคูณนะครับ ของดีจากธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ แข้วคูณนะครับ หรือตาคูณนะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ เพื่อได้อีกจักอันสองอันนะครับ มาแล้วนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือแข้วคูณนะครับ อันนี้แกะเปลือกออกมาบางอย่างนี่ครับ สวยงามครับ ได้อยู่ 2 เม็ดครับมื้อนี้ แข้วคูณนะครับ บรรยากาศนะครับ มาหาผู้เดียวนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ได้อยู่ 2 เม็ดนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ทางพู้นนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับก็คือต้นที่สองนะครับ นี่ก็เจออยู่สามตานะครับ ตาที่หนึ่งนะครับ ลงมาอีก อันนี้ตาที่สอง เห็นบ่ครับ นี่ตาที่สองนะครับ อันน้อยๆ ตาที่สามนะครับ เดี๋ยวผมสิทำการเอาออกมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ โอ้ ตาน้อยพี่น้อง นี่ ตาน้อยครับ ตาน้อยนี่ หากะฟันออกมาบางอย่างนี่ ได้ตาน้อยครับ ค่อยๆ งัดไปนะครับ นี่นะครับ ตาคูน ตาคูนนะครับ ของดีนะครับ จากธรรมชาตินะครับ นี่ ได้มาอีกอันนึงนะครับ นี่ โฟกัสบ่ นี่นะครับ แข้วคูนครับ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าก่อน สิเหี่ยนะครับ เดี๋ยวฟันไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เผื่อมีอีกนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็แม่นครับ นี่หม่องมือผมชี้นี่ก็แม่น นี่นะครับ เจอสามตา สามสี่ตานะครับ นี่ มื้อนี้หมานอยู่ครับ มาหาแข้วคูน ตาคูนนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นบ่ อยู่ในนี่แหละครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้าน เดี๋ยวผมสิแกะ เอ้ย บ่ฮอดในบ้านก็ดี นี่นะครับ อีกตาหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นนี่ อันนี้อีกตาหนึ่งนะครับ สวยงามครับ อีกตาหนึ่งอยู่ข้างเทิงครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ อีกตาหนึ่งนี่โตนๆ ออกมานี่นะครับ ขออนุญาตทำการแกะออกมานะครับ ได้บ่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่คือแข้วคูนนะครับ นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ละแข้วคูนของแท้ได้ครับ เอาเก็บซะก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่ แถมแม่นอยู่บ่ บ่แม่นนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามอยู่พุ้นนะครับ นะครับ มาเบิ่งต้นที่สามนะครับ ก็พ้ออยู่นะครับ นี่ได้มาบางอย่างนี่นะครับ เอา กล้องบ่โฟกัส นี่ครับ ได้มาบางอย่างนี่ครับ กำลังทุบเอาอันที่สอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กำลังเอาอันที่สองนะครับ เอายากอยู่ครับ นี่ครับ อันที่สอง นี่ อยู่นี่นะครับ นี่ กำลังฟันออกนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีดไปฟันเพิ่นนะครับ มีดไปฟันถืกเพิ่นนะครับ เอาเก็บไว้ซะก่อน อันนี้แม่นอยู่บ่ โอ้ อันนี้ก็แม่นครับพี่น้อง นี่ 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 แม่นอยู่บ่ล่ะ น่าสิแม่นอยู่ครับ เอาครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข้างล่างของขลังจากธรรมชาตินะครับ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ อันนี้ก็ปริมาณนะครับ ที่ได้มามื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ